สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุด พยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วง เช้าวันนี้นะครับสำหรับวันนี้วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นวันที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ได้ประกาศแจ้งเตือนนะครับวันแรกนะครับที่มีโอกาสจะ มีฝนตกหนักในประเทศไทยบางพื้นที่นะครับเนื่องจากอิทธิพลของ พายุโซนร้อนจามีนะครับส่งผลทำให้ประเทศไทย มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับ สำหรับพายุลูกนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับแต่จะส่งผลทางอ้อม ถ้าดูจากโมเดลตรงนี้นะครับจะเห็น ในส่วนของโซนร้อนจามีที่กำลังหมุนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ที่เห็นก็คือจะมีในส่วนของลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ที่พัดเข้าไปหาในส่วนของพายุนะพัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุ ซึ่งก็ส่งผลทำให้ ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังแรงขึ้นนะครับนั่นก็คือเป็นลมฝนนะครับฝั่งนี้ ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกเพิ่มขึ้นนะครับในระยะนี้แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนในส่วนของฝนตกหนักถึงหนักมากเดี๋ยวเราไปเช็คข้อมูลนะครับว่า วันนี้มีจังหวัดไหนบ้างนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ซึ่งในส่วนช่วงเช้านี้นะครับ ถ้าดูในช่วงเช้านะครับ ก็จะเป็นโซนทางด้านฝั่งตะวันตกของภาคใต้ก่อนนะครับก็ดูจากตรงนี้นะครับโซนนี้ก็คือจังหวัดตรังนะครับ จังหวัดตรัง จังหวัดตรังจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ภูเก็ตบางส่วนนะครับรวมทั้งระนองบางส่วนนะครับในช่วงเช้า มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับ ก็จะเห็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงนะครับก็คือพัดเข้าหาในส่วนของศูนย์กลางพายุนะครับ ยิ่งพายุเคลื่อนตัวเข้าสู่ใกล้ เวียดนามเมื่อไหร่นะครับก็ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ นี่คือ ในระยะแรกนะครับก็คือวันนี้วันแรกเดี๋ยวไปดูนะครับตรงนี้เป็นโมเดลในช่วงเช้า พอช่วงบ่ายนะครับก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวดูช่วงสายๆนะครับ สายๆนี้ยังคงเป็นโซนภาคใต้อยู่นะครับที่มีโอกาสที่จะเจอฝนนะครับเน้นทางด้านฝั่งตะวันตกก่อน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านระนองภูเก็ตนะครับ ระนองภูเก็ตกระบี่แล้วก็ตรังนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ระนองภูเก็ตตรังนะครับมีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนในระยะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของพอช่วง สายๆนะครับช่วงเที่ยงนะครับ ดูตั้งแต่ช่วงเที่ยงนะครับ ภาคใต้ก็จะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับ จะเห็น มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเริ่มมีกำลังแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงขลานะครับ สงขลาหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัดตรังนะครับ สงขลาตรังสตูล พัทลุงนะครับ แล้วก็กระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ รวมทั้งระนองแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้แล้วก็เพชรบูรณ์นะครับสระแก้วโซนนี้นะครับ เริ่มจะมีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็พอช่วง 14 นาฬิกานะครับ จะเห็นนะครับพายุเริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ในส่วนของ ประเทศเวียดนามมากขึ้นนะครับ มรสุมตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมในส่วนของภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ พัดเข้าหาศูนย์กลางของพายุนะครับ จังหวัดยะลานราธิวาสนะครับ ปัตตานี แล้วก็สงขลานะครับ สงขลาพัทลุง นครศรีธรรมราชนะครับ กระบี่ตรังนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในส่วนตรงนี้แล้วก็ทางด้าน ระนองนะครับ ระนองสุราษฎร์ธานีชุมพรนะครับ มีโอกาสเกิดฝนตกหนักนะครับ ดูตรงนี้ภาคใต้นะครับ ดู ลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่ม ฝนในภาคใต้ก็จะเริ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ภาคเหนือฝั่งนี้นะครับ ทางด้านแม่ฮ่องสอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวปะทะนะครับ ตรงนี้ระวังความแปรปรวนของอากาศนะครับ ก็จะเห็นนะครับเป็นแนวปะทะ เนื่องจากระยะนี้ประเทศไทยจะมีในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเป็นลมหนาวนะครับ พัดลงมาด้วยในขณะเดียวกัน ฝั่งนี้ก็มีลมพัดสอดจากทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับทำให้รอยต่อตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของความแปรปรวนของอากาศนะครับสระแก้ว นครนายกปราจีนบุรี นครราชสีมาเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็จังหวัดเลยนะครับ รวมทั้งทางด้านเชียงใหม่ แล้วก็ทางด้านฝั่งตะวันตกนี้นะครับ จังหวัดแม่สอด จังหวัดตากนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝน แล้วก็จันทบุรีนะครับ จันทบุรีมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ ในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของ โมเดลตรงนี้นะครับ ภาพรวมก็จะ เริ่มมีฝนมากขึ้นในช่วงบ่ายนี้นะครับ ยิ่งในส่วนของพายุเข้าใกล้เมืองดานังของเวียดนามเมื่อไหร่นะครับ ก็จะ มาทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ พอช่วงประมาณ16นาฬิกานะครับ พอช่วง 16นาฬิกา ทางด้านนี้นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี พังงาภูเก็ตนะครับพังงาภูเก็ต แล้วก็กระบี่นะครับ ตรัง สตูล พัทลุงนะครับ หาดใหญ่ ยะลา นราธิวาส ปัตตานีนะครับ มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ ทางด้านสุราษฎร์ธานี ท่าชนะนะครับ ชุมพร บางสะพานนะครับ โซนนี้ มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับ ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้ก็คือ มีแนวโน้มที่จะ เกิดฝนตกหนักนะครับ หาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ รวมทั้งทางด้านกระบี่ภูเก็ตพังงานะครับคุระบุรี ท่าชนะหลังสวนสุราษฎร์ธานีนะครับโซนนี้ มีโอกาสเจอฝนบางสะพานนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่คือในส่วนของในช่วง 16 นาฬิกานะครับแล้วก็พอมาดูในช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับ ช่วง 17 นาฬิกาโซนนี้ ทางด้านสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงนะครับตรังกระบี่นะครับพังงาภูเก็ต แล้วก็ชุมพรนะครับ ประจวบคีรีขันธ์มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับโซนนี้ดูในส่วนของโมเดลนะครับ ในช่วงหัวค่ำนะครับ 17 นาฬิกาแล้วก็ ตรงนี้นะครับแนวปะทะระหว่าง ลมตะวันออกเฉียงเหนือกับ ทางด้านลมตะวันตกนะครับแถวชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ปราจีนบุรีสระแก้ว ก็จะมีฝนตกหนักตามไปด้วยนะครับอาจจะมีความแปรปรวนของอากาศด้วยนะครับตรงนี้ ช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับ แล้วก็พอช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณ 19 นาฬิกานะครับนครราชสีมานะครับบุรีรัมย์แล้วก็ชัยภูมิบางส่วนนะครับ นครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมินะครับแล้วก็ทางด้าน ฝั่งนี้นะครับจะเป็นระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ พังงา ภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็ทางด้านระนองนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดฝนตกหนักนะครับเพชรบุรีนะครับฉะเชิงเทรานะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนัก ในช่วงนี้ถ้าดูในส่วนของโมเดลตรงนี้นะครับจะเห็น ลักษณะของ แนวโน้มการกระจายตัวของฝนนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้นี่คือในช่วง 19 นาฬิกานะครับของวันเสาร์นะครับ แล้วก็พอ 22 นาฬิกานะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นทางด้าน ภูเก็ตนะครับ ระนองภูเก็ตนะครับพังงากระบี่นะครับตรัง แล้วก็ ทางด้านนี้นะครับสตูล ภูเก็ตตรังนะครับพังงากระบี่นะครับโซนนี้แล้วก็ทางด้านตะกั่วป่าระนองนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับแล้วก็ทางด้านกรุงเทพแล้วก็สระแก้วนะครับ ทางด้านนี้มีโอกาสเจอในส่วนของฝนตกหนักนะครับดูแนวโน้มในช่วงนี้ ดูลักษณะ การเคลื่อนตัวของ พายุนะครับเริ่มเข้าใกล้เมืองดานังของประเทศเวียดนามมากขึ้นนะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยก็จะมีกำลังแรงเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วก็พอช่วงประมาณ เดี๋ยวดูดึกๆนะประมาณเที่ยงคืนนี้นะครับดูจากตรงนี้ ก็จะเห็นนะครับโซนนี้ทางด้าน ระนองนะครับระนองคุระบุรีพังงานะครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านระนองตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตนะครับกระบี่ตรัง ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับตรังกระบี่ภูเก็ตพังงา ระนองนะครับ แล้วก็ทางด้านฝั่งนี้ก็เป็นกรุงเทพนะครับกรุงเทพสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับเริ่มที่จะมีฝนนะครับในช่วง ดึกๆนะครับแล้วก็ทางด้านชลบุรีนะครับ ทางด้านตะวันออกนะครับทางด้านตะวันออกชลบุรี ไม่ว่าจะเป็นพนัสนิคมนะครับแล้วก็แหลมฉบัง ทางด้าน ชลบุรีสระแก้วนะครับมีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็จันทบุรีแล้วก็ตราดครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตวันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่เริ่มที่จะมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับเนื่องจากอิทธิพลของโซนร้อนจ่ามีนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตในเช้าวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ